น้ำจากลำห้วยลี่ที่ไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองน่านขณะนี้นะครับเอ่อล้นเข้าท่วมผิวถนนและบ้านเรือนบางส่วนของประชาชนบริเวณชุมชนบ้านมงคลเขตเทศบาลเมืองน่านหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเขตอำเภอเมืองเขตอำเภอภูเพียงและอำเภอเวียงสามีฝนตกตลอดทั้งคืนครับทำให้น้ำที่ไหลมาตามลำห้วยระบายไม่ทัน ชาวบ้านในชุมชนบ้านมงคลบอกนะครับว่าน้ำท่วมในครั้งนี้คาดว่าเกิดจากการที่น้ำระบายไม่ทันนะครับเพราะท่อระบายน้ำอาจมีดินโคลนและขยะอุดตันอยู่จากเหตุน้ำท่วมจากพายุวิภาครั้งก่อนจึงทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ในครั้งนี้ครับ
เรียกว่าน้ำห้วยลี่นะครับมาจากด้านทิศตะวันตกของเมืองไหลลงมาแล้วก็ อ้อมเข้ามาทางตลาดเนี่ยแล้วก็มาจนตรงนี้ครับ ทีนี้ทีนี้คาดว่ามันคงไหลออกไปไม่ทัน อืม
ทำไมเราถึงว่ามันไหลออกไปไม่ทันแล้ว
เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าทางน้ำมันแคบหนึ่งสองเอ่อทราบว่าเครื่องสูบน้ำมีปัญหา กับ กับมีอีกข่าวหนึ่งบอกว่าไอ้ท่อท่อเอ่อทางน้ำที่ลอดใต้ถนนน่ะมันอุดตันจากวิภาคราวที่แล้วครับ เอ่อยังไม่ได้ ทำความสะอาดมัน
จากการสอบถามไปยังนายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านระบุนะครับว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้น้ำระบายไม่ทันเกิดจากระบบสูบน้ำใต้ดินในเขตเทศบาลเมืองชำรุดจากเหตุน้ำท่วมเหตุพายุวิภาในครั้งที่ผ่านมาครับซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการรอซ่อมบำรุงจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งเปิดเครื่องระบายน้ำบริเวณคลองเจ้าฟ้านะครับเพื่อสูบน้ำออกและคาดว่าจะไม่เกิน สิบสองนาฬิกาของวันนี้สถานการณ์ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ